สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการไปบอทวันนี้ผมขอนำเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง ถึงแม้ปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับกลัวแบตหมด ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยก็ได้แน่นอน ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ3เท่าเลย ตัว MVP เนี่ยนะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสุดๆ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมแล้วนะครับผมนานิจิคุณเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรอยู่ในนะครับผมนะวันนี้เราอยู่กันในไอดีหลักของเราอีกเช่นเคยนะครับผมนะแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงทางฝั่งของตัวบินที่เป็นสายไหวพริบกันบ้างนะครับผมนะว่าเฮ้ยทำไมในลีกใน PVP หรือทีมทั่วๆไปเนี่ยเราเห็นแต่สายบินที่แบบเป็นสายว่องไวนะครับนะเป็นตัวบินสายว่องไวเนาะพวกสายที่เป็นพลังของไหวพริบอะไรเงี้ยมันทำไมเราไม่ค่อยเห็นตัวละครพวกนี้อยู่ใน PVP บ้างนะครับผมเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับผมเนาะซึ่งวันนี้ก็อยู่ใน 3 ตัวนี้นะครับผมนะก็จะมีทางฝั่งของเอลลี่นะครับนะมีลีโอนาร์ดแล้วก็มีทางฝั่งของเซนลี่ดิลเลอร์นะครับนะทั้งหมด 3 ตัวเลยนะครับเราต้องบอกไว้ก่อนว่านะครับใน PVP เนี่ยนะครับสาเหตุที่หลักๆในที่ตัวบินสายไหวพริบเนี่ยไม่สามารถเอาไปเล่นใน PVP ได้หรือเล่นได้ก็ไม่ได้เก่งมากเนี่ยเพราะอะไรนะครับเพราะว่า ในการตีป้อม PVP เนี่ยนะครับผมนะตีป้อมฝั่งตรงข้ามเนี่ยเราต้องใช้พลังโจมตีกายเป็นหลักนะครับซึ่ง สายว่องไวที่เป็นตัวบินเนี่ยเขาจะมีพลังโจมตีกายที่ค่อนข้างสูงมากอยู่แล้วนะครับทำให้ตีป้อมแตกได้เร็วนะครับผมนะแต่มองในทางกลับกันกับสายไหวพริบพวกนี้นะครับก็คือมันมีพลังโจมตีเวทเข้ามาเสริมเนาะแล้วก็พลังโจมตีก็ไม่ได้ของพลังโจมตีกายเนี่ยไม่ได้เยอะมากทำให้สายไหวพริบนะครับไม่สามารถตีป้อมแตกได้เร็วเท่าไหร่นะครับก็คือต้องใช้เวลาตีแบบโอ้โหนานมากเลยกว่าจะตีป้อมแตกอะไรเงี้ยนะครับผมนะอันนี้เดี๋ยวลองไปเล่นใน PVP ให้ดูว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นแนวเนี้ยนะครับนะมันจะตียังไงเนาะแต่ มันก็ไม่ได้ถึงขั้นไม่มีประโยชน์เลยนะครับสำหรับตัวไหวพริบตัวบินนะครับผมนะจริงๆแล้วมันก็มีประโยชน์ของมันอยู่นะครับซึ่งก็มีประโยชน์ทางฝั่งของตัว Guild War นะครับผมนะ Guild War เนี่ยนะครับในการตีป้อมเนี่ยเราไม่ได้นับ damage ในการตีป้อมนะครับ Guild War เนี่ยเราจะนับจำนวนการตีป้อมเพราะฉะนั้นสายไหวพริบเนี่ยนะครับเลยจำเป็นสำหรับตรงนี้มากนะครับเพราะว่าอะไรเราไปใส่พวกความเร็วในการโจมตีหรือตี splash อะไรพวกนี้เพิ่มเติมเข้าไปทำให้สายไหวพริบนะครับหลายๆตัวเนี่ยสามารถเล่นได้ใน Guild War เนาะแล้วก็อาจจะเป็น เคล็ดลับนะครับของแต่ละกิลด์ของแต่ละทีมเลยก็ว่าได้นะครับการเล่นแบบสายไหวพริบพวกนี้ในการตีป้อมนั่นเองนะครับผมนะโอเคในเรื่องของ skill ความสามารถเนี่ยมันคงไม่ได้มีอะไรมากนะครับเราจะเน้นแค่ว่าปล่อยให้ไปตีเร็วที่สุดนะครับประมาณนี้เนาะให้มันแบบใส่ยัดคนในการโจมตีไป ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะอยู่กับตัวละครนะครับตัวบินตัวหนึ่งขอจัดทีมเลยผมเอาไก่ทองออกไปก่อนแล้วกันนะครับนะ แล้วก็จะไปที่ตัวบินของเรานะครับแล้วผมจะลองใช้เป็นทางฝั่งของ แซลลี่อ่ะผมลองใช้เป็น dealer แล้วกันนะครับ dealer เนี่ยนะครับผมนับเป็นสายไหวพริบนะครับตัวบินเนาะพลังโจมตีเนี่ยก็ไม่ได้สูงมากตามที่ผมบอกเลยนะครับมันตีป้อมเนี่ย แทบจะไม่เข้านะครับผมไม่ว่าเราจะใส่แบบโอ้โหใส่สุดเลยศักยภาพปั้น max อะไรเงี้ยใส่เกียร์สุดมันตีป้อมไม่ได้แรงอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวบินสายไหวพริบพวกนี้เนาะแต่สิ่งที่มันดีหน่อยก็คือมันสามารถใส่พวกเกียร์ความเร็วการโจมตีได้นะครับผมทำให้มันตีเร็วขึ้นได้นะครับผมนะจะมีผลต่อ Guild War เท่านั้นนะครับใน PVP เนี่ยไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมลองแบบไปเล่นให้ดูเนาะ ส่วนวันนี้เซตเกียร์ที่ผมใส่เนี่ยจะเป็นทางฝั่งของโลจันทาครับก็คือไปมีหลบหลีกแล้วก็หลบ skill นะครับนับพลังชีวิตเนาะแล้วก็คู่กับเข็มขัดครับก็คือหลบหลีกหลบ skill เช่นกันทำให้ตัวนี้เนี่ยมีค่าพื้นฐานอยู่ที่หลบหลีก 100% แล้วก็หลบ skill อยู่ที่ 110% เห็นไหมนะครับมันจะทะลุขีดไปเลยนะครับทำให้เวลาไปเจอกับตัวกันบินเนี่ยตัวนี้จะมีโอกาสรอดเนี่ยนานมากๆนะครับยิ่งในกรณีที่ไปเจอใน Guild War แล้วตัวนี้เนี่ยมันไปเจอกับตัวกันบินที่แบบแค่ตัวเดียว2ตัวอะไรเงี้ยเนาะโอกาสที่ตัวกันบินพวกนั้นเนี่ยจะตีโดนตัวเนี้ยนะครับค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะเดี๋ยวผมขอเล่นในPVP ให้ดูสักหนึ่งตาแล้วกันนะครับขอเล่น กับทีมที่เขาไม่มีตัวกันบินแล้วกันนะครับเพื่อให้ดูว่าตัวกันบินในไอตัวบินเวลาตีป้อมเนี่ยนะครับมันจะตีได้ไม่ได้แรงมากสำหรับสายไหวพริบเนาะ เอามาเลยฮะจังหวะนี้ขอเจอตัวที่ไม่มีการบินอ่ะทีมนี้ไม่มีการบินครับเอาลองดู นะ มาดูเลยฮะเราจะสังเกตว่า dealer เนี่ยตีป้อมแทบจะไม่เข้าผมพูดคำนี้เลยนะครับเนาะแทบจะไม่เข้าเนาะ ผมปล่อย dealer ไปแล้วอ่ะไป dealer วิ่งไปอ่ะ วิ่งไปเรื่อยๆฮะ dealer อาจต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับหรืออาจจะแบบใช้เวลายาวเลยก็ได้ <laughs> เพราะว่ามันเป็นตัวสายไหวพริบเนาะมันก็เลยจะวิ่งค่อนข้างช้าหน่อยในการวิ่งมานี่อาเซรี dealer ค่อยๆวิ่งมาฮะชนะก่อน <laughs> ผมว่าชนะก่อนเอาดิ กว่า dealer จะวิ่งมาถึงบ้านนะครับเห็นไหม ถ้าไม่ใช่สายว่องไวเนี่ยมันก็จะแบบทั้งพลังโจมตีกายที่ไม่ได้สูงทั้งความเร็วการเคลื่อนที่ที่ไม่ได้สูงมากทำให้สายไหวพริบใน PVP เนี่ยมันไม่นิยมเอามาเล่นกันจริงๆนะครับเนาะทีนี้เราไปดูในที่ที่เขานิยมกันดีกว่านะครับก็คือทางฝั่งของ Guild War ครับมาดูกันที่นิยมกันครับอย่างที่เราบอกครับ Guild War เนี่ยนะครับเขานับจำนวนในการตีป้อมก็คือแบบยิ่งเราตีป้อมแบบเร็วเท่าไหร่เนี่ยจำนวนครั้งตีป้อมเนี่ยป้อมมันจะลดเร็วขึ้นนะครับเราจะใส่แบบพลังโจมตีให้แบบโอ้เป็นล้านเป็น10ล้านเป็นร้อยล้านยังไงก็ตีป้อมของ Guild War ไม่แตกเพราะว่าเขานับจำนวนการตีนั่นเองนะครับผมนะทีนี้เรามาลองดูกันเนาะID นี้ก็ค่อนข้างแจ่มเหมือนกันลองดู ID นี้นะครับนะผมเอา dealer ใส่ไว้ในเกมเล่นเองเรียบร้อยนะครับ auto สักเล็กน้อยนะครับนะมาดูกันครับว่าตัวบินตัวนี้ครับพอมาอยู่ใน Guild War แล้วเขาจะค่อนข้างตีเร็วแค่ไหนนะครับนะ เอาละผมจะไม่สนใจอะไรมากผมจะสนใจไปที่ dealer เอ้า <laughs> dealer เราตายไปแล้วได้อย่างไรกัน ฮะ dealer เราโดนอะไรอะ เอ๊ะตัวกันบินเขายังไม่ออกมาเลยไม่ใช่เหรอ หรือว่าเราโดนพลีชีพเหรอ อ๋อเราโดนพลีชีพเดี๋ยวไม่งั้นต้องเปลี่ยนทีมแล้วเราโดนพลีชีพครับทุกคน อ่ะโอเคอ่ะให้ดูตรงนี้แล้วกันเห็นไหม ป้อมเนี่ยมันเป็น400ครั้งเห็นไหมเราตีเนี่ยหนึ่งการตี1ฮิตก็คือลดไป1อันเห็นไหม1หน่วยอ่ะประมาณนี้เห็นไหมเนี่ยนะครับเนาะ พวกสายไหวพริบก็เลยจะสามารถได้เปรียบในตรงนี้ในการเล่นนะครับนะก็คือจะสามารถแบบ ตีป้อมได้เร็วนะครับนะเอาแล้วทำไมตัวบินฝั่งตรงข้าม อยู่ได้เยอะขนาดนี้ไม่นะไม่เป็นไร เราอยู่กันหลายตัวกว่าครับเราน่าจะตีได้เร็วกว่านะครับนะนี่เห็นไหม ถ้าเป็นตัวบินเนี่ยเราก็จะเน้นใส่ความเร็วการเคลื่อนที่กับตัวบินที่เป็นสายว่องไวเนาะนะครับทำให้มันวิ่งแบบ เร็วรวดแบบได้เลยนะครับนะแต่ถ้าเป็นสายไหวพริบเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้หมดให้จบเกมนี้ไปก่อนนะครับนะเดี๋ยวผมให้ดู เมื่อกี้ผมไม่แน่ใจโดนอะไรอ่ะเราต้องไปดู replay เอาน่าจะโดนพีชีพแหละนะครับทีเดียวแล้วตายไปเลยนะครับ เดี๋ยวลองหาทีมที่เขาไม่มีการบินก็ได้นะครับเพื่อให้ ตัวบินเรามันรอดนะครับสัตว์ dealer เนาะ นี่เห็นไหมไม่ว่าเราจะแบบพลังโจมตีสูงแค่ไหนครับเราเน้นการแบบมันจะนับการตีปกตินะครับ1ฮิตก็คือ1ดอก1ครั้งโอเค ทีนี้เดี๋ยวไปเล่นกับทีมที่เขาไม่มีการบินหรือการบินเขาอ่อนๆดีกว่านะครับให้ตัว dealer แล้วเนี่ยสามารถไปตีป้อมได้เมื่อกี้ออกมาหน่อยเดียวคือตายเลย dealer <laughs> อ่ะขอทีมที่เขาไม่มีตัวกันบินดีกว่าโอ้โหแต่เขาก็มีอ่ะ มันจะได้เล่นไหมเนี่ย โหอันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลย อ่ะลองเล่นเป็นหมากรุกแล้วกัน เดี๋ยวขอขยับทีมนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวขอให้หมากรุกมันตายไปก่อนแล้วกันแล้วเราค่อย ปล่อย dealer ไปนะครับนะอ่ะโอเค ตามนี้ กด item ไปเลยอ่ะเอาเกือบแล้วเกือบกดผิด <laughs> auto ไป นะครับเนาะเดี๋ยวเราจะขอ ฆ่าศัตรูที่เป็น ตัวการบินของเขาให้ได้ก่อนเนาะ อุ้ยทำไมภูวิ่งเร็วจังอะ โอ้ยเอาสิ หมากรุกโบ๊ะนี่หมากรุกเราจัดการภูไปแล้วหนึ่งตัว นิดนึงนิดนึงโอเคใส่ damage หน่อยทุกคนเร็ว คนทำ damage หน่อย โอ้โหแล้วไอรอนนี่คือเก่งไปไหนเนี่ยพัดไปนิดนึง ตัวการบินเขาตายหรือยังอะผมไม่เห็น เราปล่อยไปเลยแล้วกัน ไม่แน่ใจว่าตัวการบินเขาตายไปยังฮะ ปึ๊บ โหตัวการบินเขายังไม่ตายด้วย <laughs> แล้วเราก็อุตส่าห์เก็บ ตีดาบ Guild War เอาไว้เพื่อที่จะมารอเล่นทำคลิปนะครับแต่ก็มาแพ้ใน Guild War ให้ดูมาดูโชว์เลย นะครับเนาะอ่ะโอเค ไม่ได้เห็นนะครับเราเสียดายจัง ผมก็พยายามแบบ <laughs> พยายามเล่นให้ดูแล้วแต่มันไม่เห็นนะครับโอเคไม่เป็นไรเนาะสำหรับตัว dealer เอ๊ยยังเหลือเวลาอยู่นะ dealer ไปเร็วไหมนี่อันนี้คือในกรณีที่ dealer มันวิ่งเร็ว นี่มันวิ่งไม่ค่อยเร็วแต่มันตีบ่อยประมาณนี้นะครับประโยชน์เดียวของไหวพริบบินก็คือใน Guild War นี่แหละนะครับที่สามารถเล่นได้นะครับผมนะถ้า skill ไม่ได้ดีด้วยเนี่ยก็ยิ่งจะแบบหนักไปใหญ่เลยทุกคนดูแล้วกันเนี่ย dealer มันตีแรงนะนี่โอ้ดูดิ dealer ตีแรงไหม ทุกคนดู dealer มันตีทีนึงเนี่ย พวก นี่เห็นไหมเลือดลดเยอะเหมือนกันนะดูหลอดนี่เห็นไหมโอเคนะครับเนาะแพ้ไป อีกหนึ่งครั้งนะครับเนี่ยมันน่าจะซื้อดาบนะเนาะ <laughs> เราจะได้แบบเล่นให้เห็นนะครับเนาะ ฝั่งตรงข้ามก็เก่งซะเหลือเกินกับปะเราตายตั้งแต่แรกเลยนะครับโอเคก็เอาเป็นว่า ไม่เป็นไรแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปใน PVP หนึ่งรอบแล้วกันนะครับเนาะ ไปวนกลับไปในโอ้ย ผิด กดไปใน PVP หนึ่งรอบนะครับเนาะเพื่อลองเล่นกับทีมที่เขาไม่มีตัวบินดูเอ้ยไม่ใช่ไม่มีตัวกันบินดูนะครับเราลองกดเล่นดู อันนี้เขามีกันบินเป็นบอสนะครับเนาะแล้วก็มีตัวบินด้วย เขามีรอนโอ้เดี๋ยวนี้ ทีมกันบินกับตัวบินนี่คือเต็มที่มากนะครับ <laughs> ตัวบินตัวใหม่มันน่ากลัวไอ้ภูมันน่ากลัวไงแล้วใครอยากจะเล่นกับภูอ่ะ ภูมันน่ากลัวจริง แล้วแบบทีมบางทีมอ่ะใช้ภูคู่กับไอ้ตัว คนที่พูดเลยอะไรเงี้ยโอ้โหยิ่งปวดหัวหนักไปใหญ่เลย โหดูดิรอนการบินก็ยังมีครับการบินธาตุมืดก็เริ่ม นิยมนะครับนะการบินธาตุมืดเริ่มนิยมเพราะว่าตัวบินแบบบินดุ2ตัวทั้งไอตัวคนที่พูดกับตัวภูเนี่ยเป็นแสงทั้งคู่เลยนะครับตัวบินธาตุมืดก็เลยค่อนข้างนิยมใช้กันเยอะขึ้นนะครับในปัจจุบันเนาะ ก็ไม่รู้แหละนะครับตอนนี้บินเก่าไอบินคนที่พูดเนี่ยก็ตีแรงอยู่แล้วกันยากอยู่แล้วมาเจอภูอีกโอ้โหปวดหัวยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับในช่วงนี้ใครเปิดได้ก็ปั้นได้ก็ผมบอกเลยว่าจัดได้เลยครับ อ่ะเจม ไหวไหมเนี่ยถ้าเจอเจม หาทีมที่แบบไม่ใส่กันบินนี่คือหายากมากมีกันทุกทีมเลยเนาะ ดูดิ กันบินใส่กันทุกทีมเลย ขอรีอีกสักที2ทีแล้วกันแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปมันจะยืดยาวเกินไป หมักลุกอีกแล้ว อันนี้มีตัวบิน ชึบ มีตัวกันบินและตัวบิน อันนี้มีตัวกันบินโอ้ พลีชีพ2ด้วยเน้นพลีชีพ ว้าว ลองดูกับทีมนี้แล้วกันแพ้ไม่เป็นไร โอเคก็หวังว่าคนที่มาดูคลิปนี้จะได้ประโยชน์นะครับเนาะจากสิ่งที่ผมพูดไปนะครับอาจจะไม่ได้เห็นที่มันเป็นแบบประจักษ์เนาะ <laughs> อาจจะไม่ได้เห็นอะไรที่มันแบบ ที่มันเป็นไปตามที่ผมพูดเพราะว่า เห็นไหมถ้าสมมติ Guild War มันซื้อดาบได้นะ โอ้ผมน่าจะเล่นให้แบบให้เห็นชัดๆไปเลยว่ามันเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือ Guild War มันซื้อดาบไม่ได้มันก็เลยแบบทดสอบให้เห็นแบบชัดๆไม่ได้ เอาละโอ้โหเราจะแพ้ combo เขาปะเนี่ยใช่ไหมเนี่ย เราแพ้ combo เขาใช่ไหมเนี่ยดูท่าแล้ว โอ้แล้วเลมก็คือขยันผลักด้วยนะ เลมก็ผลักเก่งๆนะครับตัวเก่าขนาดนี้แล้วแต่ก็ยังผลักเก่งอยู่ โอ้โห โดนเลมใบมาซิลก็ขยันโคลนอ่ะเจอทีมก็แม็กเกือบทั้งทีมอย่างนี้ก็ต้องอ่อนเป็นเรื่องปกติ นะครับนะเห็นไหมตัวบินก็ไม่ค่อยไปถึงไหนนะครับนะสำหรับสายไหวพริบ ตีป้อมก็ไม่ได้ฮะทาง skill ก็ไม่ดี ชึบเรียบร้อยอ่ะแพ้ไปอีกหนึ่งตานะครับเนาะโหเรามาเจอแบบก็ทำไมทั้งทีมอ่ะ โห engine ฝั่งตรงข้ามนี่คือเก่งไปไหนเนี่ยรวบเอารวบเอาเลย โหเรามีเครื่องสุดท้ายอยู่เราสู้ไง <laughs> โอเค ก็เอาไว้ตามนี้นะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมนะสำหรับสายการบินที่เป็นสายไหวพริบนะครับมันก็จะได้ประมาณนี้แหละนะครับในการเล่นนะครับผมนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะเอาไปเล่นในทางฝั่งของ Guild War กันนะครับใส่พวกความเร็วในการโจมตีเข้าไปให้มันเยอะๆนะครับนะทำให้แบบเวลาเราไปยื้ออยู่หน้าป้อมของฝั่งศัตรูใน Guild War เนี่ยนะครับตัวบินเราเนี่ยมันจะตีป้อมแบบรัวมากๆนะครับผมนะมันจะตีแต่ตัวมันจะตีแต่ป้อมเลยแบบรัวๆเลยนะครับผมนะสำหรับตัวบินสำหรับไหวพริบเนาะนะครับแต่ถ้าใครที่ไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่ว่าผมแค่อยากให้รู้ว่าทางฝั่งของตัวบินสายไหวพริบเนี่ยนะเกมก็ทำมาเพื่อที่จะเอาไว้เล่นในตัว Guild War นะครับผมนะแต่ถ้าใน PVP เนี่ยเราก็ต้องเป็นเน้นเป็นทางฝั่งของว่องไวกันแหละนะครับเพราะว่าใน PVP เนี่ยเราเน้นการตีป้อมที่เป็น damage นะครับแต่ใน Guild War เนี่ยเราเน้นการตีป้อมที่เป็นจำนวนครั้งนะครับผมนะก็ถ้าใครเข้ามาดูกันคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบาย